คลิปนี้เรียงลำดับเกมที่ผมชอบ ก็มีดังนี้ 1 ตัว S คือ D เกมที่ผมชอบที่สุด A คือเกมที่ปานกลางที่ผมชอบอยู่นิดนึง C ก็พอใช้ได้ F เกมที่ผมไม่ค่อยชอบเลย อันดับที่ 1 Minecraft Minecraft ติดท็อป A อันดับที่ 2 Roblox เอาไปเลย ระดับ A อันดับที่ 3 Blockman Go ชื่อก็แปลกๆนะ เอาไปเลย เกรด C อันดับที่ 4 Free Fire บอกเลย เอาไปเลย S เลย โอ้โห แล้วมาถึงอันดับสุดท้าย VMod โอ้โห ภาพซะใหญ่เลย เชียว เอาไปเลย ระดับพิเศษ ฮะ มันมีระดับพิเศษด้วยเหรอ <laughs> ใช่ มันมีระดับพิเศษด้วย เพราะเป็นเกมที่มีคำหยาบ เอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย คลิปนี้เป็น EP แรกนะครับผม ใครอยากจะดู EP 2 ก็ช่วยกันกดไลค์ คนละ 1 ไลค์ ถ้ากดไลค์ 10 ถ้าเกิดกดไลค์ครบ 10 แล้ว ผมก็จะทำ EP 2 นะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วย กดไลค์ 10 ไลค์พอนะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ